โอเคครับ ก็สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ของอ่า NISSAN SYLPHY เครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอ่านิสอ่าน้ำมันเกียร์เนาะ เอ็น เอส สาม อ่า ซึ่งเราจะมาทำการเปลี่ยนอ่าน้ำมันเกียร์นะครับ อ่าตัวนี้เป็นน้ำมันเกียร์ เอ็น เอส สาม ตัวนี้ก็จะเป็นกองกองกระดาษนะครับ ที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ โอเค นี่ก็เป็น O-ring อ่า แล้วก็ตัวนี้ประเก็นเหลวนะครับอ่าซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้แล้ว จะมาทำการเปลี่ยน ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนอ่าน้ำมันน้ำมันเกียร์นะครับ โอเคครับ ไปดูวิธีอ่าการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์กันได้เลยนะครับ
เออไทยนี่นะไทย
โอเคนี่ครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็น อ่าน็อต อ่ารูอ่าถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ ตัวนี้ ก็จะใช้อ่าประแจเบอร์สิบเก้านะครับในการขันตัวนี้อ่าด้านในเนี่ยก็จะเป็นอ่า เป็นรูล้น พอเราเปิดตัวนี้ออกมา ถ่ายน้ำมันออกมาเรียบร้อยนะก็จะมีรูล้นอ่ะ รูล้นก็จะเป็นอ่า ตัวหกเหลี่ยมเบอร์ ห้านะถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวเรามาอ่า เรามาค่อยมาทำการขันออกโอเคนะ ก่อนอื่นผมจะมาทำการขันตัวนี้ออกก่อน แล้วทำการถ่ายน้ำมันเกียร์ออกมา
แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ครับ นั่น
โอเคครับ ต่อไปเราก็อ่าจะถอดอ่าตัว รูล้นนะครับ ด้วยอ่า ประแจไอตัวหกเหลี่ยมเนี่ย เบอร์ห้านะครับ เราจะทำการขัน อ่าโอเคนะ อืม ออกง่ายเลย
ไทยยังไม่โดนนะ นาทีหนึ่ง ไทยยังสุดท้าย รีวิวแบบไม่ได้
โอเค นี่ออกมาแล้วครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวรูล้นนะ เราจะปล่อยอ่าน้ำมันออกให้หมดก่อน แล้วเราค่อยมาทำการเปิดอ่าอ่างน้ำมันเกียร์กันนะครับ โอเคครับ นี่เราก็ได้ทำการเปิดอ่าอ่างออกมาเรียบร้อยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นกองกองในนะ เราต้องทำการถอด ออกมาล้างด้วยนะครับ โอเคเราไปดูตัว อ่าก้นอ่างกัน ว่าอ่าจะสกปรกขนาดไหนนะครับ เห็นไหม ตัวนี้คราบ ตัวนี้ก็จะเป็นเศษเหล็กตัวนี้ เห็นไหม เต็มเลย ปล่อยไว้นานตัวนี้เศษเหล็กตัวนี้ก็จะเข้าไปในตัวเกียร์เรา อันนี้เราจะทำการล้าง มาดูน้ำมันเนี่ย ดูไม่จืดเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการล้างนะครับ แล้วค่อยมาดูขั้นตอนในการประกอบกันนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำการถอดตัวกรองนะ ตัวนี้เป็นกรองกรองกระดาษ ถอดออกมาทำการเปลี่ยนนะ ในการถอดจะใช้เบอร์สิบในการขันออกมา โอเคนะ นี้เราก็ค่อยๆขยับออกแล้วกันตัวนี้กด ตัวนี้มันจะมีตัวล็อกอยู่ ตัวนี้เป็นกองกระดาษนะ ตัวนี้ ค่อยๆขยับมาเลย โอเค โอเคครับ นี่ก็เป็นกองใหม่เนาะ อันนั้นเป็นกองเก่าที่เราทำการถอดออกมาแล้ว ต่อไปเราก็จะใส่ตัวกองใหม่เข้าไป เราจะทำการเปลี่ยนตัวนี้ด้วย อ่า ยางตัวนี้ด้วย เห็นนะ ไปดู อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะทำการใส่ก่อนนะครับ โอเคครับ อ่า ขั้นตอนนี้เราก็จะ อ่า ใส่กองเนาะ อ่า เวลาใส่อ่ะ เราต้องค่อยๆขยับนะ ระวังตัว อ่า ตัวซีลอ่ะ หรือตัวประเก็นอ่ะ จะขาดฉีกขาดได้นะครับ ก็ถ้าเกิดฉีกขาดก็น้ำมันรั่วเลยนะครับ นี่ตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อกอยู่ เวลาเราใส่เราค่อยๆขยับแล้วก็หมุนขึ้น โอเค ต่อไปเราก็จะ หมุนให้แน่นๆ เพราะว่าเราใส่เรียบร้อยแล้ว
ไม่ไปนู่นเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกำลังมา ไปโฮมโปรชวนเบนซ์เบนซ์ไม่ตื่นเนาะ ตอนเช้าตอน เช้าสี่โมง
โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราก็จะไปทำการ ถอดกองเกียร์ ตัว ด้านในนะครับ ออกมาล้างนะครับ โอเคนี้เราก็ได้ทำการทำความสะอาดเรียบร้อยนะ ขัดทำความสะอาดเรียบร้อยล้างแล้ว กองตัวใน อันนี้เราทำการขัดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นกาว ประเก็นกาว เราจะทำการติดใช้ใช้ในการติด โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการประกอบนะครับ เดี๋ยวค่อยดู ตอนที่เราประกอบนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการ ประกอบอ่างเข้าไปนะครับ อันนี้ผมได้ทำการขันเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ค่อยมาไล่ ไปที่ด้านก่อน โอเคครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการเติมน้ำมันเกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ โค้ด เอ็น เอส สาม ครับ ของ NISSAN SYLPHY นะ ในการเติมเราจะเติมเติมให้จนกว่าจะล้นรูล้นข้างล่างนะครับ โอเคนะ มาทำการเติมกันเลย อันนี้น่าจะประมาณ ตอนที่ล้นน่าจะประมาณสามลิตรกว่าๆนะ เกือบสี่ลิตร โอเค ไปดูข้างล่างก่อน ดูล้นยัง ยังไม่ล้น เติมต่อ ล้นละ
โดนยัง
ล้นละ ครับขั้นตอนนี้เราก็จะเป็นการ เปิดน็อตตัวก้นอ่างนะครับ ตัว รูถ่ายน้ำมันเกียร์ตัวนี้นะ เพื่อทำการเช็คนะครับ เช็คระดับล้นของน้ำมันเกียร์นะครับ เราจะจะทำการขันออกมาเพื่อเช็คระดับของ น้ำมันเกียร์นะครับ ก็ปล่อยให้มันหยดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า จะไม่มีอ่ะหรือหยดนิดหน่อยครับ จากนั้นเราก็ให้เราทำการปิด ฝานะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดมันยังไม่หยดเราก็เติมเติมก่อนนะครับ เติมเติมลงไปให้ได้ระดับ ให้มันล้นออกมาก่อน แล้วเราค่อยทำการปิด ตัว น็อต ตัวก้นอ่างตัวนี้ครับ โอเคนะครับ คลิปการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ NISSAN SYLPHY นะ ก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามทางช่อง MY NAPHAT Channel นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ